การประปาส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอด รับแจ้งปัญหาท่อแตกท่อรั่ว โดยการรับแจ้งผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้ลูกค้าเดินทางเข้ามาแจ้งยังสำนักงาน ใช้การจดบันทึกรับข้อร้องเรียน จากนั้นก็มอบหมายช่างเข้าไปดำเนินการสำรวจประเมินหน้างาน การรับข้อร้องเรียนแบบ First in First out รับมาดำเนินการไป ไม่มีการจัดลำดับความสำคัญ หากมีข้อร้องเรียนท่อแตกท่อรั่วเข้ามาเยอะ บางครั้งอาจมีการตกหล่น ดำเนินการล่าช้า นำมาซึ่งข้อร้องเรียนไม่พึงพอใจในบริการจากลูกค้า ข้อมูลที่บันทึกในกระดาษ กว่าจะถึงมือของช่างและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการใช้เวลาพอสมควร บางครั้งข้อมูลอาจตกหล่นสูญหาย ทำให้เกิดปัญหาในการดำเนินการล่าช้าตามไปด้วย แต่ปัญหานี้กำลังจะหมดไป เพราะการร่วมมือและสนับสนุนกันระหว่างกปภ.สาขาแม่สอด งานน้ำสูญเสียกองระบบจำหน่ายกปภ.เขตสิบ กองเทคโนโลยีสารสนเทศกปภ.เขตสิบ พัฒนาระบบจัดการและติดตามการให้บริการแบบเชื่อมโยง เชิงลำดับความสำคัญ CaseLink Priority Insight โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง พนักงานรับข้อร้องเรียนผ่านทางโทรศัพท์สำนักงาน Facebook ไลน์ หรือลูกค้าเดินมาแจ้งที่สำนักงานด้วยตนเอง สอง พนักงานบันทึกข้อร้องเรียนในระบบ CaseLink Priority Insight ระบบจะแจ้งไปยังช่างหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ผ่าน ไลน์ Notify ทันทีที่ช่างหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้รับข้อความแจ้งเตือน เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ตรวจสอบประเมินหน้างาน เพื่อจัดลำดับความเร่งด่วนของงาน ซึ่งระบบมีฟังก์ชันให้กรอกรายละเอียดเบื้องต้น พร้อมทั้งระบุพิกัด จี พี เอส จุดเกิดเหตุ แนบรูปถ่ายและบันทึกไว้ในระบบ จากนั้นจะมีการมอบหมายงานผ่านระบบ ไลน์ Notify ที่จะถูกส่งไปหาผู้รับจ้าง หรือผู้ที่จะดำเนินการแก้ไขซ่อมท่อต่อไป สาม ผู้รับจ้างจะเดินทางไปตามพิกัดที่ได้รับตามความเร่งด่วนของงาน เพื่อดำเนินการซ่อมท่อ ทำให้การแก้ไขถูกต้องตรงจุดที่ได้รับแจ้ง และเป็นไปตามความเร่งด่วนของงาน เมื่อแก้ไขแล้ว ผู้รับจ้างจะสามารถถ่ายรูป ส่งรูปที่แก้ไขเสร็จแล้วลงในระบบพร้อมปิดงาน บันทึกการปิดงานเรียบร้อยแล้ว จะมีการแจ้งผ่าน ไลน์ Notify เพื่อให้พนักงานของกปภ.ที่เกี่ยวข้อง ทางด้านช่าง และด้านงานติดต่อลูกค้า เมื่อเจ้าหน้าที่รับทราบว่างานแล้วเสร็จ จะดำเนินการจัดส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งลูกค้า ว่างานดำเนินการแก้ไขแล้ว และสามารถขอให้ลูกค้าประเมินความพึงพอใจได้อีกด้วย ข้อดีของการใช้ระบบจัดการและติดตามการบริการแบบเชื่อมโยงเชิงลำดับความสำคัญ CaseLink Priority Insight หนึ่ง สามารถติดตามงานและแก้ไขได้ตรงจุด ตรวจสอบได้ สอง ข้อมูลไม่สูญหายตกหล่น สาม สามารถนำข้อมูลข้อร้องเรียนมาวิเคราะห์ทางสถิติ เพื่อยกระดับการให้บริการ เพิ่มความพึงพอใจแก่ลูกค้า สี่ ระบบแจ้งเตือนและการเดินทางของข้อมูลที่รวดเร็ว ห้า ระบบนี้มีส่วนช่วยลดน้ำสูญเสีย เพิ่มโอกาสจำหน่ายน้ำ ซึ่งถือเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญของกปภ เพราะกปภสาขาแม่สอด ตระหนักถึงการยกระดับการให้บริการ และพร้อมมุ่งมั่นเพื่อปวงชนสู่ความยั่งยืน